แต่พระเยซูเจ้าเสด็จมาในโลกนี้พระเยซูเจ้าเป็นผู้ให้ความหมายใหม่ อาศัยพิธีที่เขากินขนมปังไร้เชื้อ แล้วก็ฆ่าแกะเนี่ยพระเยซูเจ้าก็ บอกว่าพระองค์นี่แหละคือแกะต่อไปนี้เราไม่ต้องไปฆ่าแกะแล้วพระองค์คือลูกแกะพระเจ้าที่ตายบนไม้กางเขนถูกฆ่าไถ่บาปมนุษย์ทั้งมวล บาทหลวงจอห์นแบปติสต์พงเทพประมวลพร้อมนะครับเป็นพระสงฆ์อัครสังฆมณฑลกรุงเทพปัจจุบันเป็นคุณพ่อเจ้าอาวาสวัดแม่พระลูกประคำกาลวานะครับ วัดแม่พระลูกประคำกาลวา หลังปัจจุบันที่เรา กำลังเห็นอยู่นี้มีอายุหนึ่งร้อยยี่สิบสามปีในปีนี้นะครับเดิมทีเนี่ยวัดหลังนี้เป็นชุมชนของพวกโปรตุเกสหลังจากกรุงศรีอยุธยาแตกแล้วชุมชนโปรตุเกสก็อพยพมาจากอยุธยาแล้วก็มาที่ฝั่งแม่น้ำทางฝั่งกรุงเทพนะครับเขาไปทางฝั่งธนบุรีก็คือวัดซังตะครูสปัจจุบันนี้นะครับ พวกหนึ่งก็มาที่กรุงเทพนี้นะครับ เมื่อมาที่กรุงเทพเนี่ยเขานำของสองอย่างมาก็คือพระรูปพระศพพระเยซูเจ้านะครับเป็นของที่มีค่าที่วัดนี้เก็บเอาไว้นะครับอายุก็ต้องสามร้อยปีแล้วนะครับอีกรูปหนึ่งก็คือรูปแม่พระลูกประคำเป็นรูปพระมารดามารีอุ้มพระกุมารนะครับเราเรียกว่ารูปแม่พระลูกประคำ ทั้งสองรูปเนี่ย เป็นของที่เขาเอามาจาก อยุธยาแล้วก็มีความหวังว่าจะมาสร้างวัดแต่เนื่องจากเขาเป็นชุมชนโปรตุเกสเขามาที่นี่ก็ภาษาโบราณก็เรียกว่าค่ายโปรตุเกสค่ายโปรตุเกสที่เนี่ยเขาก็ตั้งชื่อค่ายของเขาว่าค่าย กัลวาริโอ กัลวาริโอนี่เป็นชื่อเนินเขาที่พระเยซูเจ้าถูกตรึงกับไม้กางเขนนะครับชื่อเนินกัลวาริโอ ปรากฏว่าเขาเรียกกัลวาริโอเรื่อยๆเรียกไปเรียกมาก็อาจจะเรียกสั้นลงก็กลายเป็นกัลวานะครับนะแต่ว่ามาจากชื่อเนินกัลวาริโอที่เป็นเนินเขาที่พระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขน พิธีมิสซาเราอาจจะให้คำจำกัดความง่ายๆว่าคือการสวดภาวนาที่ประเสริฐที่สุดของคนคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะครับทำไมถึงบอกว่าประเสริฐที่สุดเพราะว่าในพิธีเนี่ยจะมีการเสกปังและเหล้าองุ่นให้เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูเจ้า ก็เท่ากับว่าพระเยซูเจ้าประทับอยู่กับเราบนพระแท่นเพราะฉะนั้นคำภาวนาของเราไม่มีค่าอะไรเพราะเราเป็นคนบาปเราต่ำต้อยเราสวดภาวนาเสียงของเราจะขึ้นไปถึงพระเป็นเจ้าไหมเราก็ถือว่าเราต่ำต้อยเป็นคนบาปแต่พอเราเสกปังและเหล้าองุ่นเป็นพระกายพระโลหิตพระเยซูเจ้า คุณพ่อที่ ถวายพิธีมิสซาก็จะชูแผ่นปังขึ้น เป็นการถวายองค์พระเยซูเจ้าแด่พระบิดานี่เป็นเครื่องบูชาที่ประเสริฐที่สุด เราบอกว่าเราไปโบสถ์จะไปถวาย หรือว่าคนต่างศาสนาอื่นจะไปถวายบางทีซื้อดอกไม้ธูปเทียน ถามว่าคนคริสต์เวลามาวัดเขาเอาอะไรมาถวาย เขามาแล้วเดี๋ยวคุณพ่อจะถวายพระเยซูเจ้า พระเป็นเจ้าไม่ต้องการ ส้มหัวหมู ผลไม้อะไรที่เราเอามาถวาย พระเป็นเจ้าไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้ แต่ว่าของถวายที่ประเสริฐที่สุดคือพระเยซูเจ้า เมื่อคุณพ่อเสกปังและเหล้าองุ่นแล้วเราเชื่อว่าอันนี้คือพระกายและพระโลหิตของพระเยซูเจ้า คุณพ่อก็ชูขึ้น เราอาจจะเคยเห็นในภาพยนตร์บ้างที่คุณพ่อชูแผ่นปังขาวๆขึ้นไป นั่นคือคุณพ่อถวายพระเยซูเจ้าแด่พระบิดา เครื่องบูชานี้ประเสริฐที่สุดพระบิดาต้องรับไว้ เหล้าองุ่นนี่ก็ไม่ใช่เป็นเหล้าองุ่นแบบไวน์ที่เราซื้อตามร้านทั่วไป เขาจะมีเหล้าองุ่นที่ ผลิตขึ้นในศาสนาสำหรับทำมิสซาโดยเฉพาะซึ่งจะกำหนด ปริมาณของแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ปริมาณสัดส่วนที่คล้ายๆว่าเหมาะสมที่จะเป็นเหล้าองุ่นที่ประกอบในพิธีมิสซา แผ่นปังนี่ก็ทำมาจากแป้งนะครับ แต่เป็นแป้งที่ไม่ใส่เชื้อฟู ไม่ใส่ยีสต์นะครับ เวลาอบแล้วก็จะแบนๆ แต่ว่าเขาก็จะมีเครื่องปั๊มให้เป็นกลมๆ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของขนมปังของชาวยิว เพราะว่าขนมปังของชาวยิวก็มีลักษณะกลมๆ ไม่มีเชื้อใช้กินกันในมื้ออาหารนะครับ เดี๋ยวนี้แต่ก่อนพิธีมิสซานี่เราเรียกตามภาษาละตินนะครับ พิธีมิสซา คือคนที่เป็นคาทอลิกเนี่ยเราถวายพิธีมิสซาก็เรียกว่าจารีตลาติน ต้องใช้ภาษาละติน ปี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับ คศหนึ่งเก้าหกสอง พระศาสนจักรก็ทำสังคายนา แล้วก็มาตกลงกันใหม่บอกว่าต่อไปนี้เราไม่ต้องถวายพิธีมิสซาเป็นภาษาละตินละ ใครอยู่ประเทศไหนก็ไปทำพิธีมิสซาภาษาบ้านตัวเอง ไปร้องเพลงบ้านตัวเองไม่ต้องร้องเพลงภาษาละติน เพราะฉะนั้น คำว่ามิสซา เราก็เรียกติดปากมิสซามิสซาเป็นภาษาละติน ก็เลยแปลเป็นภาษาไทยที่ถูกต้องว่าพิธีบูชาขอบพระคุณ บางคนก็ยังติดอีก พิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณมันก็ยาวเกินไปนะครับ เขาก็เลยบอกว่าถ้าจะบอกว่าพิธีมิสซา ขอบพระคุณก็ได้ หรือว่าพิธีบูชาขอบพระคุณนะครับใช้อย่างนี้ แต่ปัจจุบันนี้ทำที่ถูกต้องที่สุดก็คือพิธีบูชาขอบพระคุณ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อทิติรุตเตธนานันท์นะครับ ชื่อเล่นชื่อเบนครับ ผมเป็นหนึ่งในทีมของ EasyBread นะครับ ที่ทำขนมปังไร้เชื้อสำหรับพิธีมหาสนิทนะครับ ชื่อร้านก็คือร้าน EasyBread นะครับ ก็เราจะไม่มีหน้าร้านนะครับ เราจะขายออนไลน์เพื่อที่จะส่งไปให้ถึงคริสตจักรทั้งทั่วประเทศนะครับ มูลนิธินี้เขาจะช่วยเหลือให้กับผู้ที่ เคยติดเรือนจำหรือว่าอยู่ในคุกมาก่อน แล้วก็รวมทั้งถึง เด็กและเยาวชนนะครับที่เคยเข้าอยู่ในสถานพินิจหรือว่าบางคนที่พ่อแม่นั้นได้ถูกเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วเขาไม่มีคนดูแลที่มูลนิธิบ้านพระพรนี้ก็จะคอยดูแลให้เขาครับแล้วก็มูลนิธิบ้านพระพรยังคอยสร้างอาชีพให้กับคนต่างๆที่เคยติดคุกหรือว่าเคยอยู่ในสถานพินิจมาด้วยนะครับก็จะมีเช่นการ ทำร้านตัดผมหรือการทำกีตาร์การทำขายลูกชิ้นนะครับแล้วก็รวมถึงเบเกอรี่แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็จะเป็นร้าน EasyBread ของเรานะครับที่เป็นขนมปังไร้เชื้อครับ ครับส่วนผสมของขนมปังไร้เชื้อก็จะมีด้วยกันอยู่สี่อย่างหลักๆด้วยกันนะครับก็คือแป้งสาลีอันที่สองก็จะเป็นเกลือ อันที่สามเป็นน้ำแล้วก็อันที่สี่เป็นน้ำมันมะกอกแล้วก็กระบวนการผลิตก็คือเราจะเอาส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยใส่ในหม้อตีแล้วก็ตีเพื่อนวดให้เป็นโดจากนั้นพอเป็นโดเราก็จะเอามารีดเป็นแผ่นให้บางแล้วเราก็เอาตัวตัดนะครับตัดให้มันเป็นแผ่นกลมๆเล็กๆแล้วก็เอาส้อมจิ้ม จากนั้นก็เข้าอบ ให้ขนมปังสุก เราก็จะได้ออกมาแล้วก็พักไว้ให้เย็นจากนั้นก็จะบรรจุใส่ถุง แล้วก็พร้อมที่จะส่งตามออเดอร์ของแต่ละคนหรือว่าจะเข้ามารับที่มูลนิธิบ้านพระพรก็ได้ ครับก็อยากจะฝากขนมปังไร้เชื้อไว้นะครับ EasyBread นะครับเราสามารถเข้าไปเจอได้ที่ แฟนเพจ Facebook นะครับก็ EasyBread เลยครับหรือว่าจะเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์ว่า EasyBread นะครับก็จะขึ้นมาอยู่เหมือนกันก็โดยที่ขนมปังของเรานะครับจะมีสองไซส์ด้วยกันมีแผ่นเล็กนะครับหนึ่งร้อยชิ้นจะราคาแปดสิบบาทแล้วก็แผ่นใหญ่นะครับราคาสิบเก้าบาท ก็มีค่าส่งนะครับห้าสิบบาทและเราก็ยังจะมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆด้วยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ